รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลูกกระจอกมาก่อนเลยอ่ะโอ้โหยังไงดีวะเนี่ยพันแดงๆนี่นะไม่รู้หมายใครไม่รู้นะไอสวยเริ่มมาแล้ว ยืนใกล้ๆหน่อยกลัวได้ยินดัง เอาละครับผมรับนี้ฮะ มาฮะมาดูฮะ กินแป๊บเดียวได้เพียบเลยครับโอ้โหครับผมโอ้โหใส่กล่องแล้วครึ่งกระป๋องกันด้วยเฮ้ย สวัสดีครับนะนะ พี่น้องมิตรรัก นักตกปลานะครับวันนี้ผมมา อยู่ที่ คลองเปรมฮะ หลังจากที่ฝนตกใหญ่ไปหนึ่งวัน นี่ครับนานๆออกหมายทีครับหมายตรงไหนไม่รู้สะพานแดงๆอ่ะ ว้าว ช่วยสะพานเหล็กเหรอ มีน้ำน้ำมายิงปลาด้วย ตอนนี้ลงเบ็ดได้สามคันครับ ว่าจะผูกเบ็ดต่อบรรยากาศตอนเช้า วันนี้พี่น้องออกมายังไม่เยอะครับ ตอนนั้นออกหมายที่ครับผม สี่ตะพังแล้วไม่ต่อเลยงานมาแล้ว เหยื่ออะไรวะเนี่ย นะครับไปลุ้นต่อไปครับผมนานๆ มาทีครับ มาแล้วครับตัวแรกครับติดท้องมาเลยครับ ลูกกระจอกมาก่อนเลยอ่ะโอ้โหยังไงดีวะเนี่ย สู้ๆต่อไปครับแม่จะมาเปล่า มาแล้วครับผมตัวที่สองครับว้าว ไซส์ฝ่ามือฝ่ามือเด็ก มาแล้วครับผม ปลานิลไซส์สวยๆนะนี่ ตัวนี้ไซส์ดีอยู่ครับมาลุ้นต่อไป มาแล้วครับ ไซส์สวยๆครับวันนี้นี่ตัวนี้ไซส์สวยตัวแรกเลย ไป คลองเปรมครับ มาแล้วครับโอ้ย ตัวนี้ใหญ่บึ้มเลยครับอ่า สุดยอดครับผมคลองเปรมฮะ นี่ครับสะพานแดงๆนี่นะไม่รู้หมายใครไม่รู้นะเอามาแจม <laughs> สู้ไป มาแล้วฮะตัวบึ้ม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  ถ่ายใกล้ๆได้ตัวใหญ่ ไซจิ๋วเริ่มมาฮะ <laughs> ตัวใหญ่ไปไหนไม่รู้ ครับ มาแล้วฮะยืนใกล้ๆหน่อยตัวได้ใหญ่ๆ หินสองเลยฮะว้าว มาอีกแล้ว ปลาไม่อยู่หลุมนี้ครับตัวไม่เลยโซนนี้ มาอีกแล้วครับ บึ้งบึ้ง ขาจะหน่อย โอ้ยคนแดง อ้าวปลาขาวมายังไงวะเนี่ย มาไงไม่รู้ครับ ตะเพียนน้อย เดี๋ยวปล่อย นี่ ไม่ โอ้แดดมากินเลยเว้ย ใจนำเหนือแดดมากินเลยครับมันเลิกเลยอ่ะ ว้าว ยอด จิ๋วครับ แต่นี่ปล่อยดีกว่า เราได้เยอะแล้ว ลูกปลานิลเดี๋ยวปล่อยนะไซส์นี้ เราได้เยอะแล้ว อันนี้เลยยาวของจริง ยอดเลยฮะเป็นไงบ้างฮะ โอ้ สวัสดีครับนะนะวันนี้อยู่ที่คลองเปรมครับ เพิ่งได้นั่งพัก <laughs> ตอนแรกไม่กินเลยนะโอ้โหยาวเป็นสองชั่วโมงเลยมั้ง ตอนนี้ก็น่าจะ สิบสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะ ปลาเริ่มกินคันนี้นัวเลยอ่ะแต่เป็นตัวเล็กๆนะเลยครับ แล้วก็ปลาตะเพียนเข้า นะครับหมายครับ นี่เลยสะพานแดงๆเนี่ยหมายใครไม่รู้นะ บรรยากาศดีมากครับผมคลองเปรมฮะ ปลาก็ตอนนี้กินกินเรื่อยเรื่อยมากเลยอ่ะ นี่ เพิ่งมีเวลาพักนะ เมื่อกี้นัวชิบหายเลย มาครับผมลุยต่อไป เหนื่อย มาอีกแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับมินิครับ มีเหยื่อตัวเล็กเข้า ไปพากินสองตัว หนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง เอา กินหมด เอาเพียน อย่างนี้เนี่ย เพียนไม่เอาครับวันนี้ เพียนน้อยต่อยฮะ ตะเพียนอีกแล้ว เพียนเข้ามา มาแล้วครับ ไปแล้วครับผมปนินฮะนี่ หมายคลองเปรมครับมีรถไฟผ่านเลยนะโอ้โห ยอดจริงๆสวยงามครับ ช่วงนี้เที่ยงใกล้บ่ายแล้วจะเงียบๆนิดนึงครับ สู้ๆ ครับผมตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลากลับแล้วนะ เอาเบ็ดขึ้นไปคันนึงอะไม่ไหว สู้ไม่ไหวครับ ปลากินดุเหลือเกิน นี่ครับแดดมาแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่งได้นั่งนะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเที่ยงกว่าๆเที่ยงเที่ยงครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ปลาก็เริ่มพักผ่อนบ้างแล้วนี่ครับหมายคลองเปรมมาเพราะผมเนี่ยมาอย่างเงี้ยเนี่ย จะกินอีกแล้ว เฮ้ย หมายบันไดเหล็กหรือเปล่าไอ้สะพานเหล็กวะเนี่ย แหมนกกระยางไอ้ <laughs> ทำอะไรสายกูวะเนี่ย แหมดีจริงๆ ไปครับลุ้นกันต่อไปครับอีกแป๊บนึงเดี๋ยวกลับแล้วครับ สู้ๆ เอาไอ้ดูก็กิน น่าท่อน่าท่อ หายแล้วฮะ โอ้โหพาไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ โห มาแล้วฮะปลาทูฮะ มาดูกันครับ วัดปึ้งกระโดดน้ำเลยนะนึกว่าปลานิลโอ้โห อีดูดนี่เอง เซ็งเลยอ่ะ เหนื่อย วันนี้ตกปลาเหนื่อยมากครับโอ้โห วัดปึ้งเยอะปู๊ดโดดน้ำตุ้ม นึกว่าปลาใหญ่ซะแล้ว ที่แท้มอนเตอร์ดูดเฮ้ย ลุยต่อไปผม เอาละเบ็ดเครื่องหมดละปลากิน สู้ครับ ผมส่งงานฮะ นี่ครับ เที่ยง บ่ายโมงตรงครับผมมาเดี๋ยวดู โอ้ แล้วเนี่ย โอ้พอได้ตัวแล้วอ่ะ นี่นะนะโอ้ย <laughs> กินแป๊บเดียวได้เพียบเลยครับโอ้โหไง ครึ่งวัน เพิ่งกินตอนสิบโมงครึ่งด้วยแหละ แต่ก็ไซส์ก็ พอได้นะก็ไม่ได้ใหญ่มากไหม เล็กๆเราก็ปล่อยไปแล้วนี่ครับยังไงก็อย่าลืมตามฮะ มะเหมี่ยวศรีวาไรตี้ครับ นี่ครับโอ้ วันนี้มาตกปลานิลครับหมายคลองเปรมนะฮะ สุดยอดนี่รถใหม่แล้ว บุญเติบได้ยังไปแล้วครับ หมายนี้สุดยอดครับอ้าวนี่ ยาวามาพอดีไปครับผม นี่ครับผม โอ้โห ใส่ของแล้วครึ่งกระป๋องกันด้วย ไซส์ก็พอกินได้ละครับ แต่ก็ไม่ใหญ่มาก ใหญ่ๆขึ้นไม่ได้ ชันมากเลยอะนะฮะ ว้าว สุดยอด